สวัสดีทุกคนกลับมาอีกครั้งกับเกม Onmyoji และวันนี้มันก็ถึงเวลาแล้วไง คะแนนเราครบแล้วในการการันตี SSR หรือ SP ก็ได้ อ่ะ มาสักตัวแล้วกันในกิจกรรมเนี้ย ก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ EP ก่อนนะ เปิดดวงเกลือไปจ้า เข็มมา 200 ใบถึงจะออก แต่หลังจากนั้นไง หลังจากที่ฉันเปิดเสร็จ ฉันมีอะไรจะให้ดูใน ID รองของฉันนะ ทุกคนเห็นนี่ไหม
そう思わないか？
อันนี้คือ ID รอง ฉันงงมาก ทุกคนอยากรู้ไหมว่าฉันเปิดไปกี่ใบ อ่ะ มาดู พูดแล้วเครียดเหรอ ผลประกอบการจบที่ 50 ใบถ้วน
災禍をもたらしたのは私じゃない。そなたたちだ。
ก็คือ SSR ตัวอะไรไม่มีครบ แต่นี่ ID รอง คุณพี่จะมาที่ 50 ใบถ้วน ซึ่งออกทุกรอบไม่ได้ ในขณะที่ ID หลัก 200 ใบ คืออะไรเอ่ย ยังไงเอ่ย อ่ะ โอเค กลับไปที่ ID หลักกัน มาพร้อม และนี่
あたいが案内してあげるよ。
เนี่ยเรามาดูบัฟกันก่อน
地獄まで。
อันนี้คือบัฟที่เราใช้นะ ในการลงกิจ และนี่คือทีมที่เราใช้
あんたの物語は
ตีขั้น 10 ไม่เน้นเทิร์น
これで終わりだよ。
แต่มันก็ไม่ได้นานเท่าไหร่
貴様も愛に狂うがいい。ようこそ私の絵の世界へ。
เอาดีคือเราพยายามทำแล้วนะ แบบก็ดูในกลุ่มมาแล้วเนาะ เขาทำได้ยังไงวะ 10 เทิร์น
おいでなさい。
คือเขาทำยังไง เราทำไม่ได้ แต่เราไม่มีโชคุเล่ด้วยแหละ
赴くままに。貴様も愛に狂うがいい。
แต่พูดแล้วก็เจ็บใจ 200 ใบของฉัน กับอีก 50 ใบใน ID หลัก
森羅万象
ทำไมมันต่างกันอย่างนี้ ไม่มีดวงกับ ID หลักเลยเหรอ ID รองสิ ยังมีดวงกับ ID รอง คือเป็นไรเอ่ย
気の向くままに。
เห็นไหม ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ นาทีกว่าๆ
の怒りを感じろ。
ประมาณ 20 กว่าเทิร์นนี่แหละมั้ง
ようこそ
26 ป่ะ
私の絵の世界へ。
มิตามะเราก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเนาะ มา
あんたの物語は
และแล้วมันก็ถึงเวลาของเราแล้วจ้า
これで終わりだよ。
แต้มก็คือไปที่ 3 ล้านเรียบร้อยแล้ว มา อย่างแรกเราซื้อสกินน้องแวมไพร์ก่อน น่ารัก น่าเอ็นดูไม่ไหว กรอบเหรอ ซื้อกรอบกัน มาถึงเวลาของเราแล้ว ทุกคนกด 99 สาธุ ทุกคนคิดว่าจะเป็นตัวอะไร ขอตัวไม่ซ้ำก็พอ ขอตัวไม่ซ้ำ แต่ <sighs> คิดแล้วเศร้า ทุกคนหวังกับมันไหม หวังไหม คิดว่ามันจะได้ไหม ไม่ซ้ำ อ่ะ ทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อม 3 2 1 กดไปเลยจ้ะ พนมมือขึ้นมา พุทโธ พุทโธ ไป ชามาโมะ ชามาโมะอีกแล้ว <sighs> ตอนเปิดยันตอนต้องการไม่มา ก็อุตส่าห์เก็บเศษจนครบ พอเก็บเศษครบ ก็ออกมาบ่อยเหลือเกิน มาอีกแล้ว ซื้อให้หมด แต้มมีเยอะ ซื้อให้หมด เอาให้หมด อย่าให้เหลือ ทุกคนมาลุ้นกล่องกันไหม ไหนดูสิ อันนี้กล่องดารุมะ 20 กล่อง อ๋อ ได้มา2เศษ 2เศษ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ อันนี้ โอเค ขอลองกล่องนี้ก่อน โอ้ กลับไปที่กล่องดารุมะมาเดิมไม่ได้ดีแล้ว 2 6 มาได้6เศษแล้ว ไม่ออกเป็นตัวให้หน่อยหรอ หมดแล้ว เรียบร้อยจ้า ไหน
雪月風花、
ดูสิ
ことごとくこの絵筆に。
อีกแล้วเหรอจ๊ะ นางมาอีกแล้ว พ่อหมกของเรา เอาไปอัพ skill ดีไหม โอเคทุกคน วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ผลประกอบการก็เกลือเหมือนเดิม เกลือจ้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย